สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้จะพามาชมชุดแต่งนะครับ ชุดแต่งตัวนี้เป็นชุดแต่งแบบเดียวกับตัว RS นะครับ เป็นของ FREEFORM สามารถใส่ได้ตั้งแต่ตัว Active Elegant และ Ultimate นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าชุดแต่งของ FREEFORM มีอะไรบ้าง และสวยขนาดไหน แล้วก็หลังจากจบคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะรีวิว มิวเอ็กซ์ Active คันนี้นะครับ แบบเต็ม เนื่องจากว่ารถคันนี้เป็นรถที่บ้านนะครับ แต่งเยอะนิดนึง แต่คลิปนี้ขอเป็นคลิปของชุดแต่งของ FREEFORM ก่อนนะครับ เป็นชุดแต่ง FREEFORM ทำให้เหมือนกับ RS นะครับ อ่ะเริ่มจากจุดแรกก่อนเลยนะครับ ในส่วนของ อ่าชุดแต่งของ FREEFORM นะครับที่มีการทำนะครับ ก็จะมีในส่วนของคิ้วล้อนะครับนี่นี่นี่คิ้วล้อลักษณะแบบนี้ก็เหมือนกับตัว RS เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นครอบแก้มนะครับด้านข้างนะครับ ลักษณะแบบนี้เป็นสีดำเงา แล้วก็มีโลโก้ RS อยู่นะครับ แล้วก็ ชิ้นถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ ชายบันไดด้านล่างนะครับ นี่นี่เหมือนกับตัวท็อปเลย หรือว่าเหมือนกับตัว RS เลยนะครับ จะเป็นชายบันไดลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ ยาวไปจนถึง จุดนี้เลย แล้วก็ชายบันไดตัวชิ้นด้านหลังเนี่ยก็จะมีในส่วนของที่เป็นลักษณะของคิ้วล้อนะครับ เล็กๆติดอยู่นะครับ กับตัว บันไดด้านข้างเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของคิ้วล้อด้านหลังก็ลักษณะประมาณนี้เลย นี่ ออกมาลักษณะประมาณนี้สำหรับชุดแต่งของ FREEFORM นะครับ ก็คิ้วล้อเนี่ยทำออกมาได้ รูปทรงสวยเหมือนกับตัว RS เลยนะครับ รวมถึง กาบบันไดด้านล่างด้วยนะครับทำมารูปทรงสวยแล้วก็สีสวย เดี๋ยวเราดูในเรื่องของงานกันนิดนึงนะครับอ่ะ งานนี่แข็งนะ อ่าแข็ง แต่ก็ไม่ได้แข็งมากเหมือนกับอ่าที่อยู่ในตัวรถของ RS นะ อันนั้นต้องต้องแจ้งก่อนว่าอันนั้นมันเป็นที่ออกมาจากโรงงานนะครับ ตัวแท้ แต่อันนี้เป็นแค่ชุดแต่งนะครับอ่ะ คิ้วล้อเสร็จปุ๊บก็จะมีในส่วนของตัวนี้ครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นแก้มด้านหลังนะครับ ซ้ายขวานะครับ อ่ามีมาให้ชุดแต่งตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ครับ ก็จะเป็นในส่วนของกาบปิด ไฟถอยนะครับ ตรงนี้มีให้ แล้วก็ ในส่วนของ diffuser ด้านหลังครับ อ่ะตรงนี้ครับที่แปะอยู่ตรงนี้นะครับ มีให้นะครับ เป็นสีเทา อ่ะตรงนี้ นี่เหมือนกับ RS เลยนะครับ แต่ว่าอ่าอันเนี้ยที่เห็นว่ามันเป็นด้านเพราะว่าตัวนี้เป็น มิวเอ็กซ์ ตัวเริ่มต้นนะครับ ก็ลักษณะประมาณนี้สำหรับใครที่แบบ อยากจะทำแบบคิ้วล้อเหมือนกับตัว RS นะครับ ชุดแต่งของ FREEFORM เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ เพิ่งเสร็จสดๆร้อนๆเลย อันนี้ก็จะเป็นรถของญาติผมที่ผมทำโปรเจกต์ของ มิวเอ็กซ์ Active ให้เหมือนกับตัว RS อยู่นะครับ ก็ถ่ายมาไว้ให้ดูเป็นแนวทางในเรื่องของการแต่ง ว่าตัวเริ่มต้นก็สามารถแต่งให้เหมือนกับตัว RS ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็สามารถเลือกใช้ออปชันตามที่เราอยากจะแต่งได้เลยนะครับอ่ะ สรุปให้ฟังอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าชุดแต่งของ FREEFORM เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งอ่ะ นี่ครับคิ้วล้อนะครับ แล้วก็แก้มด้านข้าง RS กาบันไดนะครับ แล้วก็คิ้วล้อด้านหลังนะครับ ที่เป็นติดกับกาบันไดตรงนี้ แล้วก็แก้มด้านล่างนะครับ นี่แก้มด้านล่างตรงนี้ แล้วก็ครอบ diffuser ด้านล่างนะครับอ่า มีติดให้นะครับ แล้วก็แก้มด้านขวา ซ้ายขวามีให้นะครับ ก็ลักษณะประมาณนี้สำหรับชุดแต่งนี้นะครับ สามารถติดตั้งได้ตั้งแต่ตัว Active Elegant และ Ultimate ถ้า Elegant เนี่ยก็จะเหมือนเลย ชุดแต่งนี้ต้องแจ้งก่อน เป็นชุดแต่งของ FREEFORM ในส่วนของราคา ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ รวมติดตั้ง ใครอยากติดสามารถทักหาผมได้เลยนะครับ มีเจ้าหน้าที่วิ่งหาถึงบ้าน แล้วก็ในส่วนของตัวเก่าก็สามารถติดได้นะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยในส่วนของด้านข้าง คิ้วล้ออะไรต่างๆเนี่ย สามารถ ติดแบบของตัวเก่าได้เลยนะครับ คิ้วล้อตัวใหม่สวยจริงๆ ในส่วนของตัว RS นะครับ แล้วก็ FREEFORM ได้ออกแบบมา ได้ สวยและรูปทรงเนี่ย เหมือนกับตัว RS เลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับชุดแต่งของ FREEFORM ตัวนี้นะครับ ชุดแต่งเหมือน RS หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ใครอยากติดสามารถติดต่อหาไมเคิลได้นะครับ ส่วนเบอร์ติดต่อผม ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สี่ หก สาม หก สี่ หก ไมเคิลอีซูซุ แล้วก็เดี๋ยวรอชม คลิป แนวทางการแต่งของ Active คันนี้นะครับ กับของแต่ง สองแสน กว่าบาท แต่งให้เหมือนกับ RS เลยนะครับ เป็นรถที่บ้านผมเอง เดี๋ยวมารีวิวให้ชมว่าคันนี้มีแต่งอะไรกันบ้าง จัดโปรโมชั่นไม่ถูกเลย นะครับสำหรับคันนี้ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับชุดแต่งของ FREEFORM นะครับ ชุดแต่ง FREEFORM ให้เป็น RS หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ใครอยากติดตัวเก่าสามารถติดได้ ตัวใหม่ก็สามารถติดได้นะครับ คิ้วล้อขนาดใหญ่แบบ RS เลย ฝากไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้กดติดตามให้หน่อยนะครับ คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วย แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาดูกันว่า มิวเอ็กซ์ Active คันนี้ แต่งอะไรไปบ้าง งบประมาณ สองแสน ได้ลักษณะแบบตามที่เห็นนี่แหละ โปรยไว้คร่าวๆก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปดูคลิปจริงกันนะครับ ก็สวัสดีครับ